สวัสดีครับเพื่อนวัยเก่าทุกท่าน ปกติแล้วพวกเราส่วนใหญ่มักจะทึกทักเอาเองใช่ไหมครับว่าอาการผมบางลงและเปราะหักง่าย หรือผิวพรรณที่ดูหมองคล้ำเหี่ยวแห้งไปบ้าง มันก็แค่เรื่องธรรมดาของสังขารที่เป็นไปตามวัยแต่ถ้าผมจะบอกทุกท่านว่าความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งหมดละครับ ท่านจะเชื่อไหม มีงานวิจัยชิ้นใหญ่จากสถาบันวิทยาศาสตร์ผิวหนังชั้นนำในเอเชีย ที่เขาไปศึกษาจากกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกว่า 12,000 คนเลยนะครับ ผลปรากฏว่ากว่า 40% ของความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เห็นได้ชัดเนี่ยจริงๆแล้วมันมีสาเหตุหลักมาจากการที่ร่างกายเราขาดคอลลาเจนครับไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขพรรษาหรืออายุเพียงอย่างเดียว และข่าวดีก็คือเรื่องคอลลาเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการและดูแลได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่านการเลือกสรรสิ่งดีๆในชีวิตประจำวันครับ ดังนั้นในการพูดคุยเรื่องสุขภาพผู้สูงวัยวันนี้ ผมตั้งใจจะมาแบ่งปันเคล็ดลับเรื่องคอลลาเจนที่จะช่วยเปลี่ยนลุคเปลี่ยนความรู้สึกของทุกท่านให้สดใสขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงหน้าพิธีกรของเราแล้วครับ พิธีกรคุณเกียรติ สวัสดีครับคุณหมอประเสริฐ วันนี้พวกเราจะได้เรียนรู้อะไรเด็ดๆจากการพูดคุยครั้งนี้บ้างครับ หมอประเสริฐ การพูดคุยในวันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญสำหรับพี่ป้านาอาทุกท่านเลยครับ ผมจะขอเฉลยถึงจิ๊กซอว์ตัวที่หายไปในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งแทบจะไม่มีใครเคยอธิบายให้ผู้สูงวัยเข้าใจอย่างชัดเจนมาก่อนเลย รวมถึงจะแนะนำอาหารพื้นบ้านที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ว่ามีอะไรบ้างที่ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนตามธรรมชาติ ช่วยให้ผิวใสขึ้น ผมหนาขึ้น และเล็บแข็งแรงขึ้นจากภายในสู่ภายนอก และถ้าทุกท่านอยู่ฟังด้วยกันจนจบนะครับ ผมมีคำแนะนำที่มีค่าที่สุด ซึ่งผมกลั่นกรองมาจากการศึกษา เรื่องวิธีที่ร่างกายเก็บรักษาความอ่อนเยาว์มาค่อนชีวิตมาฝากกันด้วยครับ พิธีกร คุณเกียรติ ฟังแล้วผมเองยังตื่นเต้นแทนเลยครับคุณหมอ ผมเคยอ่านเจอในงานวิจัยระยะยาวของสถาบันโภชนาการเหมือนกันครับว่า ผู้สูงอายุที่เน้นทานอาหารที่มีคอลลาเจนสูงเพียงสัปดาห์ละ 3 ครั้ง หลายคนเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมาก ทั้งเรื่องความเต่งตึงของผิว ความแข็งแรงของเล็บ แม้แต่สภาพเส้นผมก็ดูดีขึ้นได้ภายในเวลาไม่กี่เดือนเองครับ คุณเกียรติน่าทึ่งมากเลยนะครับที่ร่างกายตอบสนองได้ดีขนาดนี้ เมื่อได้รับสิ่งที่มันโหยหามานาน หมอ ประเสริฐ ใช่ครับ มันยอดเยี่ยมมากเลยนะ ถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้อง เราก็จะสามารถดูแลภาพลักษณ์ของเราได้ดีขึ้นมาก แต่ก่อนที่จะเริ่มกัน ผมอยากลองฟังประสบการณ์จากเพื่อนๆ พี่ป้าน้าทางบ้านดูสักหน่อยครับ ใครที่กำลังเจอปัญหา ผมเริ่มบางลง เล็บเปราะหักง่าย หรือผิวพรรณไม่เต่งตึงเหมือนเมื่อก่อน ช่วยพิมพ์เลข1มาให้ผมหน่อยครับ ส่วนใครที่ยังไม่เจออาการพวกนี้แต่ไม่อยากประมาท อยากป้องกันไว้ก่อนที่ความชราจะมาเยือนให้พิมพ์เลข2มานะครับ การที่ทุกคนร่วมแบ่งปันกันแบบนี้ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เผชิญเรื่องนี้อยู่เพียงลำพังครับ แม้แต่ตัวผมเองก็มีบางช่วงที่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เร็วกว่าที่ผมคาดไว้เหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องสำคัญกันเลยดีกว่า เคล็ดลับเรื่องคอลลาเจน ข้อที่ 1 ที่ทุกคนจำเป็นต้องฟังคืออะไรกันแน่ ผมจะเฉลยเคล็ดลับข้อแรกให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมพอเราอายุผ่านเลข 6 ไปแล้ว คอลลาเจนถึงได้ลดฮวบฮาบขนาดนั้น ความจริงร่างกายของเราไม่ได้พังนะครับ แต่มันแค่มีการปรับเปลี่ยนลำดับความสำคัญในการทำงาน ในแบบที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกตเห็นเลยครับ เพราะถ้าเรามองผ่านแว่นตาของวิทยาศาสตร์ให้ชัดเจนแล้ว วิธีแก้ไขมันจะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่ทุกคนคิดไว้เยอะเลยครับ คุณเกียนติฟังดูมีเหตุผลมากครับคุณหมอ และผมว่ามันช่วยลดความกังวลไปได้เยอะเลย ผมเชื่อว่าผู้สูงอายุหลายท่านคงจะรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินว่ามันมีกระบวนการบางอย่างเกิดขึ้นลึกๆภายในร่างกาย ไม่ใช่เป็นเพราะเราไปทำอะไรผิดพลาดมาครับ หมอ ประเสริฐถูกต้องครับ งั้นเรามาเริ่มคุยกันแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ หลังจากที่เราอายุ 60 ปีไปแล้ว เซลล์ที่เป็นโรงงานผลิตคอลลาเจนจะเริ่มเดินเครื่องช้าลงครับ เหตุผลก็เพราะพวกมันมัวแต่ยุ่งอยู่กับการไปซ่อมแซมความสึกหรอที่สะสมมานานหลายสิบปี ทั้งจากการตากแดด ความเครียด และอาการอักเสบต่างๆ ภายในร่างกายของเราครับ ในขณะเดียวกันเจ้าเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายคอลลาเจน กลับขยันทำงานตัวเป็นเกลียวมากขึ้น ราวกับว่าร่างกายกำลังพยายามจะรื้อถอนและรีไซเคิลโครงสร้างของตัวเองยังไงอย่างนั้นเลยครับ หมอประเสริฐ พอสองแรงบวกนี้มาเจอกัน ตาชั่งมันก็จะเอียงไปทางสูญเสียมากกว่าสร้างใหม่ครับ นี่แหละคือคำตอบว่าทำไม อยู่ดีๆ วันหนึ่งผู้สูงวัยตื่นขึ้นมา แล้วก็ตกใจว่าทำไมผมถึงบางลง หรือผิวหนังดูหย่อนคล้อยลงแบบปุ๊บปั๊บครับ คุณเกียรติ น่าทึ่งนะครับที่ ความรู้สึกมันเหมือนเกิดขึ้นเร็วมาก ทั้งๆที่กระบวนการนี้มันสะสมมาหลายปีแล้ว หมอประเสริฐถูกต้องที่สุดครับ และความเสื่อมถอยนี้มันไม่ได้โชว์แค่ข้างนอกนะครับ คอลลาเจนเนี่ยเขาคอยพยุงทั้งหลอดเลือด ข้อต่อกระดูก หรือแม้แต่เยื่อบุในลำไส้ของเรา พอคอลลาเจนลดลง การไหลเวียนเลือดก็แย่ลง การฟื้นตัวก็ช้าลง และผิวจะเริ่มเสียความกระชับไปนาน ก่อนที่ริ้วรอยจะโผล่มาให้เห็นเสียอีกครับ การเข้าใจตรงนี้จะช่วยให้ผู้สูงวัยรู้ตัวว่า ท่านไม่ได้คิดไปเองนะครับ แต่ร่างกายเขากำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเราอยู่ต่างหากครับ คุณเกียรติ ฟังแล้วเปลี่ยนความคิดผมไปเลยครับ ผมสัมผัสได้เลยว่ามีความฉลาดล้ำลึกซ่อนอยู่ในความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เรามักจะมองข้ามไป หมอประเสริฐ และตรงนี้แหละครับคือจุดที่ผู้สูงวัยส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ร่างกายจะไม่สามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ได้เลยครับ ถ้ามันขาดวัตถุดิบก่อสร้างชิ้นสำคัญไป ถ้าขาดตัวนี้ไปต่อให้ประโคมครีมบำรุงที่แพงที่สุดนะครับหรือเข้าคอร์สทำสวยดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ทำได้แค่เคลือบอยู่บนผิวชั้นนอกเท่านั้นเองครับ คุณเกียรติ ฟังแล้วยิ่งทำให้อยากรู้เข้าไปใหญ่เลยครับว่าร่างกายเราขาดอะไรไป เพราะฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่เรามองข้ามกันมาหลายสิบปี ผมอยากรู้แล้วสิครับว่าทำไมจิ๊กซอว์ชิ้นนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น และมันจะมีความหมายยังไงกับคุณผู้ฟังทางบ้าน แล้วเรื่องนี้จะพาเราไปสู่ทางออกที่แท้จริงได้ยังไงครับ หมอประเสริฐ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันเดี๋ยวนี้แหละครับ พอเราค้นเจอจิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไปนี้ เรื่องราวของคอลลาเจนทั้งหมดจะกระจ่างแจ้งทันทีครับ และมันจะนำเราพุ่งตรงไปสู่เคล็ดลับที่ช่วยให้ผู้สูงวัยจำนวนมาก กลับมารู้สึกกระชุ่มกระชวยเหมือนหนุ่มสาวได้อีกครั้งครับ คุณเกียรติ ผมชอบทิศทางที่เราคุยกันตอนนี้มากเลยครับ คุณหมอ เหมือนเรากำลังยืนอยู่หน้าประตูบานที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่จริง และถ้าความเข้าใจเรื่องจิ๊กซอว์ชิ้นนี้ คือรากฐานของการกู้คืนคอลลาเจนจริงๆล่ะก็ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะฟังว่ามันคืออะไรกันแน่ ช่วยบอกพวกเราหน่อยเถอะครับ ว่าสิ่งที่เราขาดหายไป ซึ่งสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้นั้นคืออะไรครับ หมอประเสริฐจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หายไปนั้นมีชื่อเรียกว่าไคลซีนครับ เจ้าไคลซีนเนี่ยคือกรดอะมิโนที่ร่างกายของพี่ป้าน้าอาจจำเป็นต้องใช้ในการก่อสร้างคอลลาเจนครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเจ้าตัวนี่แหละครับที่แอบลดจำนวนลงอย่างเงียบๆจนกลายเป็นสารอาหารที่ขาดแคลนที่สุดเมื่อเราแก่ตัวลง ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะมั่นใจว่าฉันทานโปรตีนพอแล้วนะ ฉันทานเนื้อสัตว์เยอะแล้ว แต่อาหารสมัยใหม่ที่เราทานกัน ส่วนใหญ่มีไกลซีนอยู่น้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผิวหนังและข้อต่อของเราต้องการจริงๆครับ เมื่อคอลลาเจนเริ่มบางลง สาเหตุมักจะมาจากการที่ร่างกายถังแตกคือขาดแคลนเจ้าวัสดุก่อสร้างตัวนี้นั่นเองครับ คุณเกนติฟังแล้วน่าตกใจนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคิดว่าผู้สูงอายุหลายท่านก็คิดว่าตัวเองทานอาหารครบถ้วนดีแล้ว มันทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่ามีกี่คนแล้วที่ต้องเสียคอลลาเจนไปฟรีๆ เพียงเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าต้องมองหาอะไร หมอประเสริฐถูกต้องที่สุดครับ และนี่แหละคือคำอธิบายว่าทำไมการทาครีมบำรุงแพงๆ หรือกินอาหารเสริมทั่วไปถึงมักจะไม่ได้ผลดังใจหวัง ถ้าในตัวเราไม่มีไกลซีน ร่างกายก็ไม่สามารถดึงผิวให้ตึง หรือซ่อมแซมเล็บให้แข็งแรงจากภายในได้ครับ แม้จะขาดไปเพียงเล็กน้อยแต่มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ลามไปทั่วเลยครับ ทั้งรากผมที่อ่อนแอหลอดเลือด และชั้นผิวหนังที่ลึกลงไป พอระดับไกลซีนลดต่ำลง เส้นใยคอลลาเจนก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ร่างกายจะซ่อมแซมทันครับ คุณเกณติ ฟังดูเหมือนร่างกายเรากำลังพยายามสู้สุดตัวเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ แต่ติดแค่ว่าไม่มีวัตถุดิบหรืออิฐปูนที่จะเอามาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเท่านั้นเอง หมอประเสริฐเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ คุณเกียรติเจ้าไกลซีนเนี่ยก็เหมือนกับนายช่างผู้ปิดทองหลังพระที่คอยยึดทุกอย่างในร่างกายเข้าไว้ด้วยกันครับ ในวันที่เรามีไกลซีนเหลือเฟือ ร่างกายก็จะซ่อมแซมทุกอย่างได้อย่างลื่นไหลไร้รอยต่อ แต่พอระดับไกลซีนต่ำลง ความแก่ชราก็จะโผล่มาทักทายให้เห็นชัดเพียงชั่วข้ามคืนเลยครับ นี่คือเหตุผลที่พี่ป้าน้าหลายท่านมักจะบ่นว่าทำไมปีเดียวดูแก่ลงไปตั้ง 10 ปี ความจริงมันไม่ใช่อายุที่เพิ่มขึ้นหรอกครับ แต่มันคือภาวะที่สารอาหารในคลังของเราหมดเกลี้ยงต่างหากครับ คุณเกนติ ผม เริ่มเห็นภาพแล้วครับว่าเรื่องนี้เป็นรากฐานที่สำคัญจริงๆ และบอกตามตรงนะครับ คุณหมอผมยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่เลยว่านอกจากเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกแล้ว เจ้าไกลซีนนี้ยังมีผลกระทบกับส่วนอื่นๆของร่างกายเรายังไงบ้างครับ หมอประเสริฐ ความสงสัยของคุณเกียนติสำคัญมากครับ เพราะไกลซีนมีบทบาทกว้างขวางกว่าแค่เรื่องคอลลาเจนเสียอีกครับ และถ้าเราเข้าใจหน้าที่ที่ลึกซึ้งของมัน ภาพรวมของความร่วงโรยตามวัย ก็จะกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ คุณเกียนติ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่เรื่องผิวหรือเรื่องผมแล้วนะครับ ถ้าไกลซีนมีอิทธิพลมากขนาดนี้ ผมอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยครับว่า พี่ปานาอาที่กำลังฟังเราอยู่ อาจจะกำลังพลาดสิ่งสำคัญในส่วนไหนไปอีกบ้าง มันจะไปส่งผลกระทบต่อส่วนไหนของร่างกาย เป็นลำดับถัดไปครับ แล้วมันเข้าไปกำหนดทิศทางความแก่ชราของเรายังไงบ้าง หมอประเสริฐไกลซีนจะแสดงอิทธิพลของมันในจุดที่ผู้สูงวัยรู้สึกเปราะบางที่สุดครับ อย่างแรกเลยคือมันช่วยประคองผิวหนังให้มั่นคงด้วยการเข้าไปสยบอาการอักเสบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมรอยแดงหรืออาการระคายเคืองผิวถึงมักจะลดลงเมื่อร่างกายได้รับไกลซีนกลับเข้าไปเพียงพอครับ ส่วนเรื่องเล็บมันช่วยให้เล็บแข็งแรงไม่เปราะหักง่าย เพราะฐานรากของเล็บต้องอาศัยเส้นใยคอลลาเจนที่ไกลซีนช่วยถักทอเข้าด้วยกันนั่นเองครับ และที่มองข้ามไม่ได้เลยคือเรื่องเส้นผมครับ มันช่วยบำรุงผมด้วยการไปดูแลหลอดเลือดเล็ก ๆ ที่คอยส่งน้ำเลี้ยงไปถึงรากผมแต่ละเส้นจากข้างล่างครับ คุณเกียนติ อ๋อ มีหน้าล่ะครับ ถึงอธิบายได้ว่าทำไมผู้สูงอายุหลายท่านถึงได้เจอสารพัดปัญหาประดังประเดเข้ามาพร้อมๆกัน พอจุดหนึ่งเริ่มอ่อนแอแรง ทุกอย่างรอบข้างก็ดูจะทรุดตามกันไปเป็นทอดๆเลยนะครับ หมอประเสริฐ ใช่เลยครับ และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเจ้าไกลซีนเนี่ยเขาเข้าไปช่วยพยุงการทำงานของตับ ในขณะที่ตับกำลังทำหน้าที่ขับล้างสารพิษที่ทำให้ผิวพรรณเราดูแก่ก่อนวัยครับ ยิ่งไปกว่านั้นไกลซีนยังช่วยให้พี่ป้าน้าอาหลับสนิทได้ลึกขึ้น ซึ่งช่วงเวลาที่หลับสนิทนี่แหละครับ คือช่วงที่ร่างกายจะเร่งซ่อมแซมตัวเองได้ดีที่สุด ผู้สูงวัยที่ร่างกายมีระดับไกลซีนกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งแจ่มใสขึ้น ซึ่งความใสนี้ไม่ได้มาจากครีมบำรุงราคาแพงที่ทาข้างนอกนะครับ แต่เป็นเพราะร่างกายข้างในได้รับความสดชื่นจากการพักผ่อนที่แท้จริงต่างหาก นี่แหละครับคือการฟื้นฟูจากภายในที่สะท้อนออกมาทางใบหน้าทำให้เราดูสดใสและมีสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติครับ คุณเกียรติจริง อย่างที่คุณหมอว่าเลยครับ พอข้างในเราแข็งแรง ข้างนอกมันก็อดไม่ได้ที่จะผ่องใสตามไปด้วย น่าทึ่งจริงๆนะครับที่ระบบต่างๆในร่างกายมันเชื่อมโยงกันได้ขนาดนี้ และพวกเราก็น่าจะเผลอมองข้ามจิ๊กซอว์ตัวที่ดูเรียบง่ายที่สุดไปจริงๆครับ หมอประเสริฐ ความเรียบง่ายนี่แหละครับคือเสน่ห์ของไกลซีน แค่เราเติมเข้าไปเพียงเล็กน้อยแต่ส่งผลกระทบมหาศาล เพราะมันเข้าไปจัดการการซ่อมแซมในหลายระดับพร้อมๆกันครับ เมื่อผู้สูงวัยเข้าใจจุดนี้ก็จะอ๋อทันทีเลยว่าทำไมคอลลาเจนถึงได้ทรุดฮวบลงในยามที่ร่างกายเราขาดแคลนไกลซีนครับ คุณเกียรติยิ่งฟังคุณหมออธิบาย ผมยิ่งอยากรู้แล้วครับ เพราะทุกอย่างที่คุณหมอเล่ามา มันเหมือนกำลังชี้ไปที่ประตูบานสำคัญเพียงบานเดียวที่พวกเรายังไม่เคยเปิดออกเลยครับ หมอประเสริฐ เราใกล้จะถึงจุดสำคัญแล้วครับ อาหารที่จะช่วยกู้คืนไกลซีนให้กลับมานั้น จริงๆ แล้วมันหาได้ง่ายกว่าที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่คิดไว้เยอะเลยครับ และหนึ่งในนั้นก็ซ่อนอยู่ในครัวของแทบทุกบ้าน โดยเฉพาะในวัฒนธรรมการกินของชาวเอเชียอย่างบ้านเรานี่เองครับ คุณเกียรติ ฟังแล้วผมประหลาดใจมากครับ อยากรู้จริงๆว่าอาหารชนิดไหนกันแน่ที่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากภายในได้ ถ้าเคล็ดลับข้อที่ 1 มันขึ้นอยู่กับการเสริมความแข็งแกร่งให้รากฐานตรงนี้ ผมก็อยากให้คุณผู้ฟังทุกคนมั่นใจและกล้าที่จะเริ่มนับหนึ่งครับ คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยครับว่าผู้สูงอายุควรเริ่มต้นจากตรงไหนดี ถ้าอยากจะเพิ่มไกลซีนด้วยวิธีธรรมชาติ หมอประเสริฐ จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดและได้ผลดีมากคือผงเจลาตินครับ หรือส่วนผสมที่เรามักจะใช้ทำขนมเยลลี่ดึงๆนั่นแหละครับ เจ้าตัวนี้มันย่อยง่าย สบายท้องและอุดมไปด้วยไกลซีนมหาศาล ที่สำคัญคือผู้สูงอายุสามารถทานเสริมได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องไปรื้อปรับเปลี่ยนเมนูอาหารหลักให้ยุ่งยากเลยครับ เพียงแค่เติมเข้าไปเล็กน้อยก็เปรียบเสมือนเราได้ส่งมอบอิฐและปูนที่ร่างกายกำลังขาดแคลน เข้าไปซ่อมแซมผิวหนังชั้นลึกได้ทันทีครับ ผมเห็นผู้สูงอายุหลายท่านกลับมามีผิวที่กระชับและร่างกายแข็งแรงขึ้น ก็เพราะทางเลือกง่ายๆนี้แหละครับ ที่เข้าไปเติมเต็มระบบที่หิวโหยสารอาหารมานาน คุณเกียรติเหลือเชื่อเลยนะครับเนี่ยว่าของที่ดูธรรมดาแบบนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงจังขนาดนี้ หมอประเสริฐ ถูกต้องครับคุณเกียรติ และกุญแจสำคัญก็คือ ร่างกายของเราคุ้นเคย และนำมันไปใช้ได้ไวมากครับ เจลาตินจะย่อยสลายกลายเป็นไกลซีน โดยที่ระบบย่อยอาหารของเราแทบไม่ต้องออกแรงเลย ดังนั้นแม้แต่ผู้สูงอายุที่รู้สึกอ่อนเพลีย หรือระบบย่อยไม่ค่อยดี ก็ยังได้รับประโยชน์เต็มที่ครับ มันจะเข้าไปช่วยเสริมฐานรากใต้เล็บให้แข็งแรง และช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิว ในระดับลึกที่ครีมบำรุงทั่วไป เจาะลงไปไม่ถึงครับ ผู้สูงอายุหลายท่านมาเล่าให้ผมฟังว่า รู้สึกว่าใบหน้าดูผ่องใส และดูสงบขึ้นหลังจากเริ่มทาน เหมือนกับว่าผิวพรรณมันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางและสมดุลอีกครั้งครับ คุณเกียรติ ผมนึกภาพตามออกเลยครับ โดยเฉพาะกับท่านที่รู้สึกว่าผิวตัวเองบางลง หรือดูเปราะบางมาเป็นเวลานาน ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับ ที่ได้รู้ว่าอาหารการกินใกล้ตัวสามารถช่วยกู้คืนสุขภาพผิวได้ในทางปฏิบัติจริง ๆ ครับ หมอประเสริฐแน่นอนครับ และความวิเศษอีกอย่างหนึ่งคือความยืดหยุ่นครับ ผู้สูงอายุสามารถตักผงเจลาตินผสมลงในน้ำขิงอุ่นๆ ละลายลงในแกงจืด หรือจะทำเป็นขนมวุ้นง่ายๆไว้ทานล้างปากก็ได้ครับ มันช่วยปลอบประโลมร่างกายและเติมคอลลาเจนไปพร้อมๆกัน เราไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบครับ แต่เราต้องการความสม่ำเสมอ แค่การดูแลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำเป็นประจำทุกวันนี่แหละครับ ที่จะค่อยๆก่อร่างสร้างตัวสิ่งที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา และเมื่อร่างกายได้รับสิ่งที่เขาต้องการ ร่างกายจะตอบแทนเราด้วยความแข็งแรงครับ คุณเกียรติฟังแบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจและไม่กดดันเลยครับ ผู้สูงอายุไม่ต้องไปปฏิวัติวิถีชีวิตอะไรใหม่หมด แค่กล้าที่จะเริ่มต้นทำเท่านั้นเอง หมอประเสริฐถูกต้องที่สุดครับ และการเริ่มด้วยเจลาตินเปรียบเสมือนการไขกุญแจด่านแรกครับ พอร่างกายได้ลิ้มรสไกลซีนในรูปแบบนี้แล้ว เขาจะพร้อมเปิดรับสารอาหารจากแหล่งต่อไป ที่จะช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ แต่ละขั้นตอนมันจะส่งเสริมกัน และความเปลี่ยนแปลงดีๆ ก็จะค่อยๆสะสมจนพี่ป้าน้าอาสัมผัสได้ด้วยตัวเองครับ คุณเกียรติยิ่งฟังยิ่งอยากรู้ต่อแล้วครับ ว่าด่านต่อไปคืออะไร โดยเฉพาะถ้ามีอาหารที่ช่วยเสริมฤทธิ์กันได้อีก ดูเหมือนว่าจะมีแหล่งคอลลาเจนอีกแบบที่มีคุณค่าทางอาหารเฉพาะตัวรออยู่ ผู้สูงอายุควรจะมองหาอะไรต่อครับ ถ้า อยากจะเดินหน้ากระบวนการย้อนวัยนี้ให้ต่อเนื่อง หมอประเสริฐ คุณเกียรติครับ แหล่งขุมทรัพย์ต่อไปคือเมนูที่ผู้สูงอายุหลายท่านเติบโตมากับมัน แต่เดี๋ยวนี้อาจจะหลงลืมหรือห่างหายกันไปบ้าง นั่นก็คือน้ำซุปกระดูกครับ ไม่ว่าจะเป็นซุปไก่ตุ๋นหรือต้มน้ำสต๊อกกระดูกหมูใสๆ นี่คือยาอายุวัฒนะตำรับ ดั้งเดิมที่สุดที่เรามีเลยครับ พลังวิเศษของมันอยู่ที่การปลดปล่อยสารอาหารออกมาอย่างนุ่มนวลครับ เมื่อเราเคี่ยวกระดูกด้วยไฟอ่อนๆนานหลายชั่วโมง คอลลาเจนจะละลายออกมาอยู่ในน้ำซุป ในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันที มันคือการบำรุงที่ได้ทั้งผิวพรรณและจิตใจ เพราะการได้ซดน้ำซุปร้อนๆ มันช่วยให้ชุ่มคอและสบายท้อง ซึ่งนี่เป็นวิธีการกินที่อยู่ใน สายเลือดของคนไทยเรามาตลอดครับกับข้าวไทยเราขาดแกงจืดร้อนๆไม่ได้ใช่ไหมครับคุณเกียนติผมพอจะจินตนาการถึงความอุ่นของน้ำซุปและความรู้สึกมีเรี่ยวแรงที่มันมอบให้กับพี่ป้านาอาที่ผิวพรรณเริ่มโรยราได้เลยครับหมอประเสริฐใช่ครับและสิ่งที่ทำให้มันวิเศษสุดๆคือการบำรุงที่ครอบคลุมไปทั่วครับน้ำซุปกระดูกเคี่ยวเนี่ยช่วยดูแลทั้งข้อต่อหลอดเลือดและชั้นผิวหนังที่ลึกลงไปพร้อมๆกันเลย พี่ป้านาอาส่วนใหญ่มักจะสังเกตเห็นว่าใบหน้าดูหายเหนื่อยล้าเมื่อทานน้ำซุปเป็นประจำเพราะคอลลาเจนเข้าไปช่วยเติมเต็มความเต่งตึงจากข้างในครับพอนานไปเล็บที่งอกใหม่ก็จะเรียบสวยไม่เป็นรอยคลื่นเส้นผมก็มีน้ำหนักจัดทรงง่ายมันเป็นการดูแลแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคงให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติไม่ฝืนสังขารครับคุณเกียนติการดูแลแบบค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละครับคือสิ่งที่ผู้ใหญ่หลายท่านคาดหวังท่านไม่ได้ต้องการอะไรที่มันสุดโต่งหรอกครับแค่อยากกลับมารู้สึกสดชื่นแจ่มใสเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งเท่านั้นเอง หมอ ประเสริฐ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมนูน้ำแกงถึงสำคัญครับความอุ่นของน้ำซุปช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้คล่องขึ้นไกลซีนช่วยสยบการอักเสบและแร่ธาตุต่างๆในกระดูกก็เข้าไปช่วยสนับสนุนกระบวนการสร้างใหม่ที่เกิดขึ้นเงียบๆใต้ชั้นผิวหนังครับนี่คือหนึ่งในอาหารเพียงไม่กี่อย่างที่ช่วยทั้งเรื่องความแข็งแรงและทำให้ร่างกายผ่อนคลายไปพร้อมๆกัน เมื่อพี่ป้าน้าอาซดน้ำแกงเข้าไปท่านก็ได้บำรุงคอลลาเจนให้ตัวเองแล้วโดยที่แทบไม่ต้องกังวลหรือพยายามอะไรให้วุ่นวายเลยครับคุณเกนติฟังดูเหมือนเป็นของขวัญล้ำค่าเลยนะครับเหมาะมากสำหรับท่านที่มองหาความเรียบง่ายแต่ได้ผลจริง มันทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาว่าในวัฒนธรรมเอเชียบ้านเรายังมีเคล็ดลับก้นครัวเรื่องคอลลาเจนที่ผู้สูงอายุอาจจะยังไม่รู้อีกไหมครับหมอประเสริฐมีแน่นอนครับในแถบชายฝั่งทะเลเอเชียของเราหรือแม้แต่ตามลุ่มแม่น้ำผู้เฒ่าผู้แก่ เขามีเคล็ดลับเฉพาะตัวที่สืบทอดกันมานานหลายสิบปีเลยครับ แหล่งคอลลาเจนตัวนี้ทำงานต่างจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดและผมว่าผู้ฟังหลายท่านต้องประหลาดใจแน่ๆเพราะมันมาจากส่วนของอาหารที่คนส่วนใหญ่สมัยนี้มักจะเขี่ยทิ้งครับคุณเกียนติฟังแล้วสะดุดหูเลยครับคุณหมอผมอยากรู้แล้วสิครับว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่ว่านี้คืออะไรและทำไมคนโบราณถึงเชื่อถือกันมานานขนาดนั้นครับหมอประเสริฐคุณเกียรติครับแหล่งขุมทรัพย์สุดยอดของเราคือหนังปลาครับไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลหรือพวกปลาหนังปลาดุกปลาช่อนตามแม่น้ำลำคลองบ้านเรานี่แหละครับเมื่อเอาหนังปลามาย่างไฟอ่อนๆทอดกรอบหรือต้มจนเปื่อยมันจะปลดปล่อยมารีนคอลลาเจนหรือคอลลาเจนจากปลาออกมาซึ่งร่างกายเราดูดซึมได้ไวกว่าคอลลาเจนจากสัตว์บกเยอะเลยครับหมอประเสริฐ ต่อ ผู้สูงอายุจะสัมผัสความแตกต่างได้เร็วครับ เพราะคอลลาเจนจากปลาช่วยเรื่องความยืดหยุ่น ความกระจ่างใสและความเนียนนุ่มอย่างเป็นธรรมชาติ นี่เป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยครับว่าของที่เรามักจะทิ้ง บางทีกลับเป็นยาวิเศษที่สุดของร่างกาย อย่างในบ้านเราหนังปลาทอดกรอบที่เราชอบทานเล่นหรือใส่ในก๋วยเตี๋ยว นั่นก็เป็นแหล่งเติมคอลลาเจนชั้นยอดเลยนะครับ ขอแค่เราเลือกที่ทอดใหม่ๆ และระวังเรื่องน้ำมันสักหน่อยครับ